อ่าสวัสดีครับชื่อนะโมครับธนภัทรผิวคำครับตอนนี้อายุยี่สิบสองปีครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าน้ำหนักหกสิบครับผม
อะเป็นไงบ้างชิมลางซีรีส์เรื่องแรกเป็นยังไงคะ
อ่าก็ <laughs> ตื่นเต้นมากเลยครับแบบว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของชีวิตเลยที่เล่นมาแล้วก็ได้เป็นรับเชิญครับบทพายุครับ
อะเล่าย้อนเล่าย้อนมาเลยก่อนแบบว่าจะมาเล่นซีรีส์อย่างเงี้ยทำอะไรมาเป็น นู่นนั่น
อืมก่อนจะเล่นซีรีส์เรื่องนี้ผมก็ แบบมีโฆษณา มีเดินแบบ
อืม
มี เอ็ม วี ครับผม แล้วก็ ก่อนจะมีงานพวกนี้ก็คือพี่แพร เห็นในรายการ Thailand Got Talent
อืม
แบบว่าผมไปโชว์บาร์โชว์ความสามารถปุ๊บพี่แพรก็เห็นแบบว่าอุ้ยน้องคนนี้แบบว่าน่ารักจังเลยแล้วเขาก็เลยชวนมาเข้าสังกัดครับผม
จริงๆตัวเราเองเป็นคนชอบแสดงออกกล้าแสดงออกอย่างแบบว่าเออในวงชอบงานวงการอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วไหม
อืมถ้าถ้าแบบเอาแบบตั้งแต่เด็กเลยนะครับเป็นคนแบบขี้อายมากแบบ present หน้าห้องอะไรอย่างงี้ก็ไม่ชอบอะไรอย่างงี้แต่พอขึ้นมหาลัยมาผมได้แบบว่าเป็นเดือนมหาลัยแล้วก่อนจะเป็นเดือนมหาลัยอะต้องแบบซ้อมความสามารถพิเศษนู่นนี่นั่นต้องกล้าแสดงออกต้องแบบฝึกเดินแบบให้บุคลิกเราดีขึ้นก็เลยแบบเริ่มกล้าแสดงออกขึ้นแล้วก็เริ่มชอบแบบการแสดงโชว์เดินแบบอะไรอย่างงี้ครับผม
เรียกว่ามันปลดล็อกเราตอนที่แบบเราไปประกวดเดือน
ใช่จากตอนแรกแบบเป็นคนขี้อาย present หน้าห้องยังไม่กล้าเลยครับผม
จริงๆอย่างตอนรุ่นพี่แบบทักไปเออเราไปประกวดอย่างเงี้ยเราด้วยความเป็นเราขี้อายอะเราแบบมันมีแอบ ทำดีไหมอะไรอย่างเงี้ยไหมคะตอนนั้น
มีมีมีตอนแรกแบบว่าเอ้ยจะทำดีไหมนะแบบว่าเอ้ยเริ่มท้อแบบอุ้ยมันยากจังเลยแบบประกวดเดือนนิเทศต้องแบบเราต้องทำอะไรนู่นนี่นั่นขนาดนั้นเลยเหรอแล้วแถมต้องแบบต้องเรียนด้วยเพิ่งขึ้นมหาลัยแล้วแบบ โหมหาลัยมันก็ เรียนหนักช่วงปีหนึ่งแล้วก็ยอมรับเลยว่าช่วงปีหนึ่งก็คือเกรดตกกว่าปีสองปีสามปีสี่
ความเด็ก
<laughs> เพราะว่า ไปทุ่มให้กับ การซ้อมของคณะ
อืมแล้วก็เป็นนักกีฬาบาสด้วย
ใช่ครับ
ต้องซ้อมหลายอย่างเลยชีวิตเรา
ใช่เป็นแบบว่าชอบเล่นบาสตั้งแต่มัธยมแล้วก็ขึ้นมหาลัยมาก็ยังชอบอยู่ก็เลยเป็นทั้งนักบาส ของมหาลัยแล้วก็ของมัธยมครับ
อืมอย่างซีรีส์เรื่องนี้ก็คือรับก็คือเล่นบาสด้วยเหมือนกันเราเพื่อนเรา
ใช่ เล่นบาสด้วย <laughs> เขาเขาให้บทมาแบบว่าเออปั้นเรานิดนึงแบบเอ้ยนะโมชอบบาสเหรอเอางั้นพี่จัดให้เลยบทบาส
อืม
ครับ
ง่ายเลยไหมคะอย่างนี้พอมันเป็นอะไรที่มันแบบถนัดอยู่แล้ว
ใช่ง่ายเลยก็คือเข้าซีนบาสก็คือ สบาย
อืม
<laughs> ครับผม
อะอย่างตอนก็คือเวลาแบบไปไหนมาไหนก็มีคนกรี๊ดนะช่วงนี้เราเวลาเราโอ้
<laughs> ก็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 มีบ้างครับแบบเมื่อก่อนก็ไม่ได้ขนาดนี้แล้วก็แบบมีแบบไปเดินห้างแล้วก็อยู่ดีก็มี
อืม
แบบน้องสองคนเดินมาทักแบบเอ้ยพี่พายุพี่พายุหรือเปล่าคะตอนนั้นก็ใส่แมสอยู่ก็แบบไม่คิดว่าอุ้ยจะมีคนจำได้ด้วยเหรอ <laughs> อะไรอย่างงี้ก็เริ่มแบบเออมีนิดนึงครับ
จริงๆมันเขินเขินไหมเวลาคนมาเรียก อพี่ทำน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีครับมีแบบอุ้ยดีใจมีเขินแบบว่าอุ้ยแบบอุ้ยมีคนมาชมเรามีคนมาอะไรเราทำให้เราแบบรู้สึกแบบ มีพลังมากขึ้นในกมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นที่แบบพอมีคนชมมีคนแบบติชมอะไรก็ตามครับผม
แล้วเวลาแบบว่าเราเริ่มแบบโชว์เรือนร่างอะไรอย่างเงี้ยมันก็อะไรอยู่นะ
<laughs> ก็ก็ก็แบบมีนิดนึงแบบว่าเราก็เออออกกำลังกายมาแล้วเราก็เออขอ
เอาให้คุ้มหน่อยเอาให้
ขอ ใช่คอยคุ้มหน่อยแบบว่าเอ้ยโชว์เขานิดนึงขายของนิดหน่อย
อืม
<laughs> ครับ
แต่ไม่เขินใช่ไหมเราไม่เขินเนาะเวลาคนมาแซวหรือว่าอย่างชาวสีม่วงชาวสีม่วงเขาก็จะแบบอู้กรีดการในตัวเรา
ไม่ <laughs> ไม่ไม่ไม่เขินก็แบบว่าเอ้ยแอบแบบเอ้ยดีใจมีขำมีกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างนี้บ้างเป็นเรื่องธรรมดา
แต่เราอ่านอ่านคอมเมนต์ใช่ไหมเวลา
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ผมจะอ่านคอมเมนต์หมดเลยแล้วก็เกือบทุก ทุกโพสต์ทุกทุกเมนต์อะผมจะกดหัวใจก็คือผมอ่านอ่านอ่านแล้วผมก็กดหัวใจตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกดแทบทุกคนเลยครับ
มีเคยมีคอมเมนต์แปลกๆไหมแบบอ่านแล้วไม่ตกใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่ ก็ไม่ค่อยมีนะครับที่แบบว่า จนแบบเออ จนถึงขั้นแบบแปลกอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีนะครับที่ผมอ่านอ่านมา
อืมจะเป็นแบบแบบแนวโชว์ของแนวกรีดกราดกันมากกว่า
ครับ ใช่
แต่ดีองดีเอ็มแปลกๆก็ไม่ไม่มีใช่ไหมเรา
ไม่มีนะครับ
อืม อย่างนี้พอแฟนๆชอบในเวลาเราถอดถอดเนี่ยเราต้องถอดบ่อยขึ้นปะ
ตอนอะไรนะครับ
หมายถึงชอบที่เราแบบว่าเออถอดนิดถอดหน่อยเนี่ยเราต้องถอดบ่อยขึ้นไหมเอาใจเอาใจแฟน
อ๋อ ไม่ นานๆคือคือจะแบบว่านานๆทีเวลาแบบไปสถานที่ที่แบบว่าอย่างทะเลอย่างอะไรพวกนี้ครับส่วนใหญ่อย่างมากถ้าบ่อยๆถ้าแบบโชว์สุดก็น่าจะแขนเพราะผมเป็นคนชอบใส่เสื้อแขนกุด
ๆ เราเล่นแขนเยอะเนาะ
เล่นแขนครับ
เล่นแขนเยอะ
เพราะว่าขี้ร้อนด้วย
อืมอาจจะเห็นนิดๆหน่อยๆต้องรอติดตามเราตอนไปทะเลเนาะ
ใช่ตอนไปทะเลแบบอาจจะเห็นแต่บางทีก็ไม่ได้เห็นทุกครั้งที่ไปทะเลอะอย่างอย่างมากก็คือถอดหมด ข้างช่วงบนแล้วก็
ช่วงบน
ถ้าแบบอย่างน้อยก็คือแค่เห็นซิกแพค <laughs> เห็น
เราเล่นมาเราต้องโชว์ให้คุ้มนะ
ใช่นิดนึง
เคยมีแบบว่าคนมาอยากให้เรา train ออกกำลังกายให้ไหมเพราะว่าเราแบบ
อืม
แบบมีท่า
มีครับส่วนใหญ่จะมีแบบรุ่นพี่หรือแบบว่าบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเออเวลาไลฟ์อยู่อย่างนี้ก็บอกว่าเอออยากให้มีซิกแพคอย่างนี้ต้องทำยังไงครับต้องอะไรอย่างนี้ผมก็แนะนำได้เพราะว่าผมเล่นมาก่อนแล้วก็ เล่นกับพี่จันก็โค้ชจันก็เคยสอนผมมาผมก็เลยมีความรู้ก็เลย ให้ความรู้คนอื่นด้วย
อ่าพูดถึงใน part การแสดงบ้างค่ะเห็นว่าตอนนี้ก็คือมีเรื่องนี้แล้วก็มีใกล้จะมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยใช่ไหม
เอ่อมีเรื่องละครเรื่องใต้เงาตะวันครับได้เป็นบทรับเชิญครับเป็นญาติของพี่โบเมลดาครับ
อืมเป็นยังไงบ้างคะประกบกับพี่โบเป็นเรื่องแรกของเรา
โอ้ตอนตอนนั้นครั้งแรกที่เจอพี่โบก็แบบว่าอุ๊ยทำไมเขาสวยจังเลยตัวจริงอะไรอย่างนี้แล้วก็มีแอบเกรงเพราะว่าเป็นละครไม่ใช่ซีรีส์เพราะด้วยด้วยความวัยผมอะผมรู้สึกว่าผมอะถนัดซีรีส์มากกว่าละครครับ
พอเป็นละครแล้ว ยิ่งกดดันไหมคะ
อืมด้วยความที่กดดันตรงที่แบบว่ามีแต่แบบผู้ใหญ่ที่แบบเขามีประสบการณ์เขาแบบเก่งแล้วเราก็กลัวว่าเราจะเป็นตัวถ่วงเขาหรือเปล่าเพราะเราก็มันเป็นซีรีส์เรื่องแรกแล้วก็เป็นละครเรื่องแรกอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าพี่โมก็เป็นคน train เราโมวันชนก
อ๋อใช่ครับพี่โมมูชนกจะแบบว่าคอย train เรื่อง บทละครเรื่อง acting การแสดงเราเพราะด้วยความที่เขาแสดงเก่ง
อืม
แสดงอารมณ์อะไรต่างๆเรื่องละครต่างๆคือแบบผมยกให้เขาคือ ถือว่าเก่งมากสำหรับผม
เขาเป็นคนเป๊ะๆเรามีโดนดุอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
ยังยังไม่มีนะแต่พี่แบบว่าดูดูแบบจากละครจากอะไรอย่างงี้พี่โมจะดูแบบ ดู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 แบบจากโซเชียลจะดูแบบน่ากลัวนิดนึงดูแบบเอ้ยเข้าถึงยากหรือเปล่าแต่จริงๆคือเขาแบบน่ารักเป็นเป็นกันเองมีตลกตลก ครับผม
แสดงว่าตอนแรกที่ก่อนที่เราจะโดนพี่โม train เราก็แอบคิดว่าพี่เขาต้องดุแน่เลย
ใช่ตอนแรกจะแบบว่านะโมทำไมนะโมแบบเล่นไม่ได้เลยมันบทมันง่ายนิดเดียวเองนะอะไรอย่างงี้แต่ไม่ใช่ก็แบบเออเขาก็สอนแบบ ละเอียดแบบยิ้มแย้มน่ารักคุยแบบเป็นกันเองครับ ไม่แบบไม่ได้ถือตัวว่าแบบว่าเออเราเป็นดาราดังเลยไม่ถือตัวเลย
แต่ว่า งานยังแต่แบบว่าอันนี้คือเรื่องนี้จะที่เล่นกับพี่โบโบเมลดาจะได้ชมกันเมื่อไหร่
พี่โบเมลดา อันนี้ผมยังไม่ชัวร์วันเหมือนกันครับ
อืมแต่ว่าถ่ายอะไรไปแล้วเนาะ
ถ่ายไปนานแล้วครับผม
อืม งั้นฝากช่องทางการติดตามนะโมหน่อยแล้วก็ฝากผลงงผลงาน
อ่าตอนนี้ก็ สามารถติดตาม ไอ จี ได้ที่ ที ที เอช เอ เอ็น เอ พี เอ ที underscore ครับ แล้วก็ Twitter ธนภัทรนะโมครับผม แล้วก็มี TikTok ธนภัทรนะโมครับ